ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ วัย สิบสอง จับเงินร้อยล้าน ขุมทรัพย์ เนสตี้ สไปรท์ซี่ จากลูกชาวสวน จับเงินร้อยล้าน ตั้งแต่วัย สิบสอง ปี ดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัว ไม่พึ่งพ่อแม่ ขุมทรัพย์ เนสตี้ สไปรท์ซี่ จากลูกชาวสวน จับเงินหนึ่งร้อยล้าน ตั้งแต่วัย สิบสอง ปี มาไกลมาก รวยเงินล้าน ตั้งแต่อายุ สิบสอง เนตตี้ โตเป็นสาวแล้ว สวยสับ มีบ้าน มีรถหลายคัน ให้พ่อแม่ เปิดตัวแฟนหนุ่มหล่อ คบสองปี ช่วยกันทำมาหากิน เตรียมเรียนแพทย์ มาทำศัลยกรรมให้ ยังจำกันได้ไหม จากเด็กน้อยวัย สิบ ขวบ เด็กชายหัวเกรียน สอนแต่งหน้าในโลกโซเชียล จนโด่งดัง ล่าสุดโตเป็นสาวแล้ว พร้อมเปิดใจในรายการช่วงหนึ่ง ขึ้นมากรุงเทพ สอง เดือน เนสตี้ สไปรท์ซี่ ตอนนี้อายุ สิบหก ต่อผมยาว เป็นสาวเต็มตัว สวยสับ ช่วงปิดเทอม มาจากพัทลุง มาทำงาน หลังปิดเทอม กลับไปเรียน ก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนเดิม ช่วงนี้เก็บเงินซื้อบ้าน เนตตี้ เน็ตไอดอลอายุน้อย สอนแต่งหน้า โด่งดังตั้งแต่อายุ สิบถึงสิบเอ็ด ปี อยากซื้อบ้านที่กรุงเทพ มาสุวรรณภูมิ อาทิตย์ละครั้ง ตอนเรียนก็มาทำงาน มาอยู่บ้านน้า หลังเล็กๆ ตอนนี้เก็บเงินอยู่ กำลังจะเข้ามหาลัย จะมาเรียนที่กรุงเทพ ชอบการแต่งหน้ามาตั้งแต่เด็กจน สิบ ขวบ เริ่มมีชื่อเสียง อยากหาเงิน อยากดูแลครอบครัว เพราะบ้านหนูยากจน ก่อน สิบเอ็ด ขวบ ชีวิตพลิก งานเข้ามารัวๆ ตื่นเต้นหนัก ได้ ห้าร้อย ไลฟ์ให้เขาไป สาม ชั่วโมง เอาเงินไปให้แม่ ต่อมาได้ หนึ่งหมื่น บาท หนูตื่นเต้น ได้เงินเยอะมาก แค่ถ่ายรูป อายุ สิบสอง หาเงินล้านสร้างบ้าน ซื้อรถให้ครอบครัวได้ ไม่ถึง สอง เดือน เห็นเงินล้าน เนตตี้ยอมรับว่า ใช่ค่ะ มันเร็วมาก หนูชอบเต้น ชอบร้องเพลงด้วย เลยง่าย เป้าหมายตอนนี้ พอเข้ากรุงเทพ ต้องมีรถหนึ่งคัน มีบ้านหนึ่งหลัง ขั้นต่อไปจะประกวดทิฟฟานี่ และมงต้องลงหนูด้วย ตอนนี้มีบ้านสองหลัง ซื้อวัวให้พ่อ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว ซื้อรถให้พ่อสองคัน ให้แม่หนึ่งคัน ดังถึงเมืองนอก ญี่ปุ่นเอาชีวิตไปเขียน ไปเดินแบบที่จีน ไปลาว เดินแบบซุปเปอร์โมเดล เปิดตัวแฟนหนุ่ม ครอบครัวเขาไปถึงพังงา สองครอบครัวมานั่งคุยกัน แล้วให้คบกันได้ อยู่ในกรอบ แฟนเป็นคนกรุงเทพ เขาทักมาจีบก่อน ฟีลเพื่อน อยู่ม ห้าเหมือนกัน หนูบินมากรุงเทพทุกอาทิตย์ เขาก็มาช่วยดูแล แฟนจะเรียนหมอ สุดๆ ศัลยกรรมด้วย เขาบอก เดี๋ยวจะศัลยกรรมให้หนู ตอนนี้ YouTube หนูก็ทำหลายอย่าง เขามาช่วยทำด้วย แม่หนูก็แบ่งรายได้ให้เขาด้วย ตอนนี้ยังเด็ก ไม่รู้จะคบกันไปไกลหรือเปล่า ต้องดูไปเรื่อยๆ ดูแลกันไปเรื่อยๆ หนูตกหลุมรักเขา เพราะเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาไปซักผ้า กวาดบ้าน ตื่นเต้นมาก ทำเป็นด้วย เราทำงาน ไม่มีเวลาทำงานบ้านเลย เขามาทำตรงนี้แทน คบมาจะสองปีแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ